สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เห็นอะไรเหลืองๆ ไหม นี่ ไนท์ปั่นจักรยานเพื่อนๆ ปั่นจักรยานกลับบ้านเนาะ จากเลิกงานเพื่อนๆ ค่ะ ตอนนี้ก็ 4 โมงกว่าแล้ว ดูดิ เห็นเหลืองๆ อุ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ ดูสิ เดี๋ยวนะ มุดปากก่อนนะ โอ้ ใช่ย่อยอยู่นะ ดูสิเพื่อนๆ ค่ะ ดูสิ สวยอยู่นะ นั่น ตรงนี้ด้วย ว้าว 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 มุดนะครับ อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้ นี่ โอเค อยู่ได้กลุ่มหนึ่ง เนาะ เห็ดมันปู เห็ดมันปู เห็นก็ต้องเก็บเนาะ นี่ สวยๆ เลยค่ะ นี่เจอเห็ดมันปูข้างทางเพื่อนจ๋า ปั่นจักรยานกลับบ้าน ดูสิ โอ้ ดอกใหญ่นะ ขาใหญ่ สวยๆ เลยค่ะ นี่ ดอกใหญ่ๆ สวยๆ อยู่ตรงนู้น เจอข้างทางนะครับเพื่อนๆ ค่ะ เนี่ย นี่ดูได้เกิดอีกน้อยนะ ดูดิ ปั่นจักรยานกลับบ้าน ตาดีเห็นเห็ดเฉยเลย ดูสิ หาหน่อยไหมสิ มีไหมตรงนี้ ได้แค่นี้ครับเพื่อนๆ ค่ะ ดูดอกเล็กๆ ก็ยังมีอยู่ อุ้ย แอบอยู่นี่ ไม่เห็นได้ไง นี่นะคะ นี่นะคะ